สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็พามาดูฝาโซนิกนะครับ ของลูกค้าส่งมาทำนะครับ ฝานี้นะครับเป็นฝาลูก 66 นะครับ เดิมทีลูกค้าทำอยู่ประมาณ 63 นะครับ ก็เรามาเพิ่มขนาดนะครับ ให้ลูกค้านะครับ แต่งเติมนะครับนี่ครับจาก 64 63 64 นะครับ เป็น 66 นะครับ ก็เบ้าฝาทำให้แบบสวยๆเลยนะครับ วาล์วลอยนะครับ อันนี้ครับ ฝาตื้นนะครับ ฝาไม่ลึกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ลึกเดี๋ยวไปนั่งขุดเอานะครับ ก็แบบนี้รถจะค่อนข้าง อัตราการเร่งน่าจะดีกว่าฝาที่ลึกๆจมๆลงไปนะครับ อันนี้ก็เชื่อมพอกทำบ่า ให้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดวาล์วให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดิมทีแล้วนะครับ วาล์วเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็จะชิดกันอยู่แล้วนะครับ ยิ่งทำวาล์วใหญ่นะครับ ช่วงกลางยิ่งชิดกันนะครับ จะใช้แคมยกสูงไม่ได้บาวาล์วจะชนกันนะครับ ก็เลยถ่างวาล์วนะครับ ออกมานะครับ ตามขนาดลูกสูบนะครับ รูนี้ก็พอกปิดนะครับ เจาะนะครับ เจาะมานะครับ เจาะใหม่นะครับ ทำของเดิมมันจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับโซนิก ครับ อันนี้ก็เจาะตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ลูกค้าเจาะมานะครับ ก็เป็นสูตรของลูกค้านะครับ ส่วน pot อะไรก็เก็บมาเปิดมาหมดแล้วนะครับ ด้านหลังก็กึ่งนะครับ หลังวาล์วให้นะครับ แท่นนะครับ รับกับสปริงนะครับ หลอดวาล์วก็สั้นกว่าของเดิมนะครับ รองรับกับการใช้สปริงวาล์วแข็งๆ แล้วก็ รีเทนเนอร์ของแต่งของเดิมนะครับ เวลาวาล์วเปิดเยอะนะครับ มันจะได้ไม่ชนหลอดวาล์วนะครับ ก็ฝานี้นะครับส่งมาทำได้นะครับ ระยะเวลาในการทำนะครับ ก็ 1-3 สัปดาห์แล้วแต่ งานนะครับที่ส่งมานะครับ ถ้างานน้อย งานไม่ค้างก็เร็วนะครับ ถ้างานค้างงานเยอะก็ช้าหน่อยนึงนะครับ แต่การันตีครับ ช้านะครับ แต่ชัวร์ครับ วัสดุนะครับทำบ่าวาล์วทุกอย่างอย่างดีหมดเลยนะครับ เกรด A หมดเลย นะครับ บ่าวาล์วก็นะครับ หลอดวาล์วก็เกรด A นะครับ แบบพิเศษนะครับ แข็งพิเศษ วาล์วก็เป็นวาล์วอย่างดีนะครับ เอามาหลีให้นะครับ ก็เอาไปนะครับ ไม่ต้องบดวาล์วเลยนะครับ เอาไปสามารถเปิด pot นะครับ เปิดระวังด้วยนะครับ อย่าให้โดนบ่าวาล์วนะครับ เปิดเสร็จก็ล้างประกอบได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะค่อยๆปิดดูนะครับ หลอดวาล์วลื่นมากครับ smooth มากครับ นี่ครับ ไม่หลวมแล้วก็ไม่ตึงเกินนะครับ นี่ครับ เป็น หลอดวาล์วหล่อนะครับ ชุบน้ำมันมาด้วยนะครับ เวลากลึงก็จะมีควันออกมานะครับ เวลารถร้อนๆสูงๆก็จะช่วยหล่อลื่นเรื่องของหลอดวาล์วกันหลอดวาล์วติดหลอดวาล์วนะครับ กันวาล์วเวลาเลื่อนขึ้นลงติดแล้วก็สึกหรอนะครับ เลยทนทานกว่าหลอดวาล์วธรรมดานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับ เบาๆครับนี่ครับ จะสนิทหมดเลยนะครับ ไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยครับ มาดูทางด้านไอเสียกันบ้างนะครับ ไอเสียก็จะบ่าวาล์วจะทนกว่านะครับจะทนกว่าทางด้านบน ID หน่อยเพราะ ID มีอากาศกับน้ำมันส่วนไอเสียมีแต่ความร้อนกับเขม่านะครับนี่ครับ ก็วัสดุก็จะแข็งแรงทนทานกว่า ถ้าไม่ใช้ดีกว่า ID ก็มันจะยุบง่ายนะครับ วาล์ว2ตัวนะครับอยู่ใกล้กันก็จริงครับตัวหนึ่งรับแค่อากาศกับน้ำมันความเย็นเข้ามานะครับแต่ตัวหนึ่งรับความร้อนจากการเผาไหม้ออกนะครับ2ตัวนะครับมันก็อยู่ใกล้กันจริงแต่ว่าใช้งานแตกต่างกันนะครับวัสดุก็เลยต้องแตกต่างกันนะครับ ID กับไอเสีย ก็สนใจส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ